สวัสดีครับทุกคน สวัสดีรอบ 2 ของ วันนี้นะครับ วันเปิดแพ็ค AC Milan เนาะ FORFUN CHANNEL อยู่กับคุณใน คลิป EP ที่ 14.1 ครับ Iconic Moment AC Milan รอบนี้เป็น ID ของน้องซันจากจังหวัดยะลานะครับ ขอบคุณ ID ขอบคุณทุกคนที่ให้ยืม ID มาทดลองสูตรนะครับ ก็ แพ็คนี้เปิดได้ เปาโลมันดินี่เนาะ ก็บอกไปทุกคลิปนะครับว่า สูตรอาจจะเข้าหรือไม่เข้ากับ ID เราก็ได้เนาะ ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับ มันมีปัจจัยอีกหลายๆอย่างที่จะทำให้ มีผลต่อการเปิดสูตรนะครับ มันไม่ใช่ว่า มีสูตรแล้วจะได้เลย หรือว่ามีดวงแล้วจะได้เลยเนาะ มีทองก็ ใช่ว่าจะได้นะครับ บางคนหมดเป็นหมื่นยังไม่ได้เนาะ ก็จุดประสงค์ของการทำคลิปคือช่วยให้เราได้มีโอกาสเปิดได้ง่ายขึ้นและช่วยกันประหยัดทองนะครับ เน้นเล่นกิจกรรมในเกมก่อนแล้วค่อยมาเปิดทีละ300ทองเนาะแล้ว300ทองถ้ายังไม่ออกก็ให้ไปเปิดให้ไปเล่นกิจกรรมในเกมใหม่นะครับ EP ที่ 14.1 สูตร เปิด Iconic Moment AC Milan ครับ เปาโล มันดินี่ครับ มาเข้าสูตรกันเลยครับ สูตรของเราคือ 2212 ครับ เปิดดูข้อมูลโรนัลโญ่2ครั้ง เปาโล มันดินี่2ครั้ง แล้วก็ ใครเนี่ย ซาดิโอ มาเน่1ครั้ง และเปิด ดูข้อมูลอินซากี้2ครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดจากในแพ็ค นับ5วิจะกดค้างหรือไม่กดก็ได้บางครั้งผมก็กดค้างบางครั้งผมก็ไม่กดสายค้างนะครับ คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับแนะนำให้ดู อ่านรายละเอียดใต้คลิปด้วยนะครับรบกวนด้วยใช้เวลาไม่ถึง 1-2 นาทีครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับรบกวนฝากกดติดตามช่อง FORFUN Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ใครที่ลองสูตร EP ที่ 14 แล้วไม่เข้านะครับก็ลองนำสูตรนี้ไปใช้ดูนะครับหรือจะเปิดสลับกันก็ได้ครับสลับทีละ100ทอง200ทองอะไรก็ได้ครับเปิดสลับนะครับ ก็มันจะช่วยได้เหมือนกันนะครับ แพ็คนี้ผมเปิดในช่วงเวลา ทุ่มครึ่งเนาะประมาณทุ่มครึ่งนะครับก็ ทำเสร็จก็ส่งคืน ID ให้น้องแล้วก็รีบทำคลิปตัดคลิปลงเลยนะครับ ส่วนคนที่เข้ามาทักในเพจนะครับ ที่ผมยังไม่ได้เข้าไปอ่านหรือยังไม่ได้เข้าไปตอบเนาะ ก็ขออภัยทุกคนนะครับ มีเวลาก็จะเข้าไปตอบให้ทุกคนนะครับ ใครมีคำถามหรือ สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้ ใครที่พอรู้คำตอบก็ช่วยกันตอบได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ ใครที่พอรู้คำตอบถ้าเพื่อนๆถามมาก็ เข้าไปตอบได้เนาะช่วยกันตอบนะครับ ส่วนคนที่คิวค้างอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทยอยเข้าไปเคลียร์ให้เนาะ ก็ เหลืออีกไม่กี่คิวคงจะหมดแล้วครับ ก็น่าจะไม่เกินพรุ่งนี้คงจะจบเนาะคงจะเสร็จละมันคงไม่ได้ทุก ID เนาะก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับคนที่ได้ก็ดีใจด้วยคนที่ไม่ได้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ อย่าไปฝืนครับทุกคนใช้ทองฟรีเป็นหลักเนาะ อย่าไปลงทุนเยอะ ตามเกมไปก็เข้าทางโคนามินะครับโคนามิเขาการตลาดเนาะ ก็ ยอมแพ้บ้างก็ได้ครับเราไม่จำเป็นต้องชนะทุกเรื่อง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ หากมี อะไรขาดตกบกพร่องผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ FORFUN Channel ผมทำได้คุณก็ทำได้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับบาย